ยูกิเคียมรัน คู่นี้ถ้าเจอกันคิดว่าใคร มีโอกาสเจอนะ YukiYoza เมื่อคืนใช่ไหม กับเคียมรัน ถ้าเคียมเคียมรันเนี่ย เรายิ่งพูดถึงเขาบ่อยเข้าบ่อยเข้าอ่ะ วันเวลาที่เขาโดนแบนอ่ะ มันน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆมันใกล้จะหลุดโทษแล้วนะเผลอแป๊บเดียวอ่ะรู้ไหม ไม่กี่เดือนอ่ะ แล้วถ้าเจอกับโยสะ YukiYoza ปะทะกับเคียมรันอ่ะ โอ้โห คุณเอ้ย นี่เอ้ยผมเริ่มจะชอบการไลฟ์สดนะ เพราะว่า บางอย่างอ่ะผมไม่คิดจะทำคอนเทนต์แบบเนี้ย แต่พอพอเออบางทีคุณช่วยคิดคำถามให้อ่ะ มันก็สนุกไปอีกแบบนึงอ่ะ มันก็เหมือนเหมือนไม่ต้องคิดคอนเทนต์เองอ่ะ ถ้าเคียมรันเจอกับ YukiYoza จะเป็นคู่ที่แบบ โอ้โห แต่เดี๋ยวนะ เมื่อคืนเขาต่อยคิกบ็อกซิ่งนี่ยูกิไม่น่าต่อยมวยไทยไหม แต่เคียมรันก็ หลักๆ คือเขาต่อยคิกบ็อกซิ่งมาก่อน แต่โดยส่วนตัวนะ ผมคิดว่าถ้านวมเล็กอะ ยังไงเคียมรันก็ดูดีกว่าแน่นอนเคียมรันน่าจะเป็นฝ่ายชนะ แต่ถ้าเป็นนวมใหญ่คิกบ็อกซิ่งเนี่ยเปรียบเทียบหมัดระหว่างเคียมรันกับยูกิ โยสะหมัดหนักมากนะ แต่เคียมรันหนักกว่า ทักษะการใช้หมัดโยสะต่อยแม่น แต่เคียมรันก็แม่น และเคียมรันน่าจะแม่นกว่า speed การใช้หมัด เคียมรันเหนือกว่า เพราะฉะนั้นการใช้หมัดผมให้เคียมรัน ทักษะสเต็ปเท้าโยสะชอบบีบ ชอบขยี้ บีบเข้าติดเลยแล้วก็หวดขาปั้ง บีบบีบให้คนจนมุมแล้วก็ออกอาวุธหนักๆใส่ จะใช้ได้ผลก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายจนมุมแบบหรืออีกฝ่ายแบบ ไม่รู้จะหนีไปทางไหนดีอ่ะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเคียมรันที่มี footwork เคยเห็นน้องโอไล่ต้อนเคียมรันใช่ไหมไล่กันเหนื่อยอะ ไล่ไปออกไปทางซ้าย พอไล่ตามไปไปทางขวา พอพอพอยืนนิ่งแป๊บเดียวกระโดดเข้ามารัวหมัดใส่ อะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าเคียมรันจะไม่ยืนให้เตะง่ายๆ และและทุกครั้งที่เตะขาเนี่ยเคียมรันจะเข้ารัวหมัดใส่ เพราะฉะนั้นถ้าเคียมรันเจอกับ YukiYoza เคียมรันจะเป็นฝ่ายชนะ